พาไปที่ปราจีนบุรีกันหน่อยกันละกันนะฮะบรรยากาศที่ปราจีนบุรีน้ำท่วมโดยเฉพาะชุมชนตลาดเก่าที่กบินบุรีก็ยังน่าห่วงครับ
ครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาน้ำเนี่ยไหลเอ่อล้นตลิ่งนะฮะเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอย่างรวดเร็วและประชาชนเขาไม่สามารถจะขนย้ายทรัพย์สินได้ทันถูกน้ำท่วมทรัพย์สินเสียหายหลายรายการนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้ด้วยอันนี้ตลาดเก่า100 ปีหลายคนคุ้นเคยนะฮะจุดนี้ทีนี้ผู้ใหญ่เนี่ยเครียดแต่ตัดมาอีกมุมหนึ่งครับเด็กๆนี่เขาเฮฮาเลยฮะ
โอ้เล่นน้ำกัน
ออกมาเล่นน้ำกันครับสนุกสนานแต่ว่าน้ำตรงนี้ไม่ได้สูงมากประมาณ 40 เซน
เออไม่ลึกนะ
ครับ
ก็ไม่ได้อันตรายมากผู้ใหญ่ก็คอยเฝ้าดูอยู่อย่างใกล้ชิดนะฮะแต่ต้องระมัดระวังนะครับถามว่าคนยังเดินเข้าออกได้ไหมในพื้นที่ยังพอเข้าออกได้ก็น้ำสูงประมาณสักครึ่งล้อจักรยานครึ่งหน้าแข้งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เบื้องต้นทางกรมชลประทานเนี่ยนำเครื่องผลักดันน้ำ8เครื่องมาติดตั้งบริเวณสะพานต้นแม่น้ำบางปะกงเร่งระบายน้ำไปสู่พื้นที่ด้านล่างให้มากขึ้นให้เร็วขึ้น
ครับ
ล่าสุดเป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันครับระดับน้ำเริ่มลดลงบ้างแล้วนี่คือสถานการณ์ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
ที่ปราจีนบุรีกบินบุรีนะฮะ
ครับตอนนี้ 10:54 นาทีนะครับสถานการณ์น้ำที่ตลาดร้อยปีกบินบุรีเป็นยังไงกันบ้างนะครับตัดสลับให้คุณผู้ชมได้ติดตามรายงานสดจากคุณนิชาอภิรักขวนานนท์รายงานสดเข้ามาจากพื้นที่เชิญครับคุณนิชาครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับสถานการณ์น้ำที่จังหวัดปราจีนบุรีขณะนี้ยังคงมีน้ำท่วมขังในบางพื้นที่นะคะแต่ที่หนักที่สุดค่ะคือชุมชนตลาดเก่าเทศบาลตำบลกบินที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้ค่ะระดับน้ำสูง 30-50 เซนติเมตรค่ะซึ่งสาเหตุสำคัญก็คือแม่น้ำหนุมานด้านหลังดิฉันนี้นะคะเป็นพื้นที่รองรับน้ำจาก อุทยานแห่งชาติทับลานเพื่อไหลออกสู่แม่น้ำบางประกงค่ะแต่เนื่องจากมวลน้ำที่มีปริมาณมากนะคะทำให้เอ่อไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับผลกระทบเกือบ30หลังคาเรือนเลยค่ะชุมชนตลาดเก่านี้นะคะจมอยู่ใต้น้ำมานาน3วันแล้วค่ะทำให้ชั้นหนึ่งของบ้านนั้นอาศัยอยู่ไม่ได้ชาวบ้านต้องขนของขึ้นที่สูงส่วนใหญ่ก็จะพักอยู่บนชั้น2ของบ้านค่ะโดยนางสาวพรทิพย์แซ่โค้งนะคะอายุ60ปีอาศัยอยู่คนเดียวค่ะที่บ้านพักซึ่งตั้งอยู่ติดกับริมแม่น้ำหนุมานแห่งนี้ค่ะก็เล่าว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีฝนตกลงมาติดต่อกันหลายวันชาวบ้านจึงคอยสังเกตระดับน้ำในแม่น้ำและสามารถขนของหนีน้ำได้ทันโดยมีเจ้าหน้าที่ทหารให้ความช่วยเหลือขนของค่ะและแม้ว่าจะใช้ชีวิตยากลำบากแต่ก็ไม่คิดที่จะย้ายออกไปอยู่ที่อื่นค่ะ
หนหนึ่ง บางทีก็สองหนหนุนถาม
ค่ะ
สามหนมั่ง
อืม
สองหนมั่งลงไปแล้วก็ลงไปแค่ริมคลองแล้วก็ขึ้นมาอีก
อืม
ก็ลำบากตอนเข้าห้องน้ำไปขออาศัยเขา
อ๋อแปลว่าตอนนี้คือเราจำเป็นต้องย้ายออกจากไปอยู่ข้างนอกไหม
เพราะของเขาทำสูง ไม่ต้องถ้าอยู่อย่างนี้ได้
ค่ะ
เพราะว่าน้ำมันถ้าไม่สูงขึ้นไปถึงข้างบนอยู่ข้างใน ถ้าออกไปอยู่ข้างนอกอยู่บ้านคนอื่นก็ลำบากไง
ค่ะแม้ว่าชาวบ้านนะคะจะได้รับผลกระทบจากน้ำที่เอ่อเข้าท่วมแต่ชาวบ้านก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยใช้เรือเป็นพาหนะหลักค่ะและมีหน่วยงานต่างๆคอยให้ความช่วยเหลือและในส่วนของเด็กๆเองก็ยังคงออกมาเล่นน้ำได้อย่างมีความสุขค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเพื่อเป็นการเร่งแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านนะคะในวันนี้ค่ะกรมชลประทานจะนำเครื่องผลักดันน้ำจำนวน8เครื่องมาติดที่สะพานแม่น้ำบางประกงเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ค่ะซึ่งหากไม่มีฝนตกลงมานะคะคาดว่าจะใช้เวลา3วันจะสามารถระบายน้ำออกได้ทั้งหมดค่ะ นิชาอภิรักษ์ควานานนท์ทีมข่าวช่องวันรายงานจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ขอบคุณคุณนิชานะครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ